สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ข่าว ที่ร้อนที่สุดนะคือ ไอ้ นายประยุทธ์เนี่ยรัฐบาลนี้เขาขยายเพดานกู้สาธารณะฮะจาก ตอนแรกก็เต็มที่ 60% ตอนนี้ ขยาย หนี้ ที่เราสามารถจะกู้ได้ 70% ฮะ กู้ได้โอ้โห 70% มันก็เกิน 50 กว่านี่ผมว่ามันโอเวอร์โหลดแล้วนะตอนนี้ไม่รู้ว่าลูกหลานเราเนี่ยจะหาเงินใช้หนี้ได้ยังไงนะฮะมัน อนาคตเนี่ยอาจจะได้กู้ IMF อ่ะผมว่าดูทรงอ่ะนะ ว่าตอนนี้เนี่ย มีแต่ข่าวที่ว่า เป็นอัปมงคลเลยฮะแบบข่าวไม่ดีอ่ะที่ผมฟังมาเนี่ยนะยังเปิดให้ต่างชาติมา ซื้อที่ดินซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้โดย เกิน 80% เนี่ยมันก็เหมือนซื้อขาดอ่ะ แล้วก็อนาคตเนี่ยลูกหลานไทยเนี่ยอาจจะต้องเช่าบ้านของต่างชาติ เช่าที่ดินของต่างชาตินะเพราะว่าอย่างที่ผมเคยเล่าหลายครั้งนะผมเล่า 2-3 ครั้งแล้ว เรื่องนี้มันอันตรายฮะมันชิบหายฮะเพราะว่า พวกมาเฟียทั้งหลายเนี่ยชาวต่างชาติเนี่ยนะทั้งคนจีนทั้งจีนทั้ง รัสเซียเนี่ยมันมีเงินเยอะฮะอย่างพัทยาเคยเล่าไปแล้วเนี่ยผมไปทำข่าวมาหลายปีมาแล้วไปฝังตัวอยู่มาเฟียรัสเซียแทบทุกซอยฮะ คือมันมีนอมินีนะที่เคยเล่านะแต่ตอนนี้คุณมาเปิดเสรีอย่างเงี้ยนะ โดยไม่มีการควบคุมเนี่ยไม่ต้องมารายงานตัวด้วยสมัยก่อนเนี่ยคนทำงานมี work permit ฝรั่งเนี่ย ทุกคนน่ะ รายงานตัวต้อง90วันต้องมารายงานตัวนะฮะตอนนี้เนี่ย มึงไม่ต้องมารายงานตัวมึงทำเหี้ยทำหาอะไรมึงทำไปแล้วเปิดเสรีอย่างงี้ผมว่าแม่งชิบหายนะพูดไปแล้วก็อยากพูดอีกนะ แล้วตอนนี้เนี่ย จ้างจีนขุดอุโมงค์ฮะผันน้ำมา 70,000 ล้านนะฮะตอนนี้จ้างแล้วนะแล้วก็ พอขุดอุโมงค์เสร็จเนี่ย จีนก็ต้องขายน้ำให้ไทยซื้อน้ำเขาอีกเนี่ย ไปตรวจสอบดูแล้วกันนะพิมพ์เข้าอาจารย์ Google เรื่อง จีนขุดอุโมงค์ ที่รับจ้างจากใครอะนะ แล้วก็ที่มันอัปยศที่สุดคือยกที่ดินสัมปทานน่ะ 400,000 ไร่ แลกกับคดีถอนฟ้องคดีคิงเกตนะฮะน่าจะเป็นเรื่องเหมืองทองอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ก็ยกให้เข้าไปเนี่ยแล้วก็ ไม่ให้เขาฟ้องไงไม่มีตังจ่ายไงไปตรวจสอบตอนนี้มันข้อมูลมันเปิดหมดนะฮะถ้าใครสนใจเรื่องเหตุบ้านการเมืองนะผมว่า ง่ายเขาถึงไม่อยากให้ คนไทยฉลาดไง เขาอยากให้โง่ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไม่ได้ว่านะนี่คือไม่ได้อวยด้วยทักษิณมานี่ทำให้คนฉลาดทำให้มีอินเทอร์เน็ตเข้าทุกหมู่บ้านทำให้ เด็ก หนึ่งกองทุนหนึ่งอำเภอเนี่ยไปเรียนเมืองนอกเนี่ยต้องฉลาดเนี่ย แล้วทำให้ คนรากหญ้าน่ะมีสิทธิ์เข้าถึงอินเทอร์เน็ตนะฮะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเนี่ยให้ฉลาดเขาเลยเกลียดไงเกลียดไอ้แมวไงแม่งไอ้เหี้ยกูอ่ะจะกดขี่มันให้มันอยู่ใต้ส้นตีนให้มันโง่กูจะได้ปกครองง่ายเข้าใจป่ะ แล้วกูก็เสี้ยมให้แม่งเป็นสีเหลืองสีแดงให้มันตีกันให้มันฆ่ากันกูได้ปกครองง่าย แบ่งแยกแล้วปกครองไงแล้วไอ้เหี้ยไอ้แมวแม่งมาทำให้คนฉลาดใช่ไหม มึงก็อยู่ไม่ได้กูต้องฆ่ามึงฆ่าไม่ได้กูก็ไล่มึงอันนี้คือเรื่องจริงฮะเก็บมาเล่านะฮะแล้วตอนนี้เนี่ย มันปปช.มันกำลังทำเรื่องไต่สวนนะฮะไต่สวนคุณทักษิณเนี่ยในกรณีซื้อเครื่องบินให้การบินไทยเนี่ย อันนี้ข้อมูลที่ผมไปค้นมาเนี่ย ที่สมัยนั้นนะเขาซื้อปี 45 ถึง 47 นะตอนเขาเป็นนายกอะนะ ใน มูลค่าประมาณ 50,000 กว่าล้านนะ มันก็อ้างว่า ทำให้การบินไทยชิบหายขาดทุนพ่อมึงไอ้เหี้ยตั้งแต่คุณทักษิณเขาเป็นนายกอ่ะเล่าไปแล้วตั้งแต่ปี 45 ถึง 49 นี่กำไร ทุกปีฮะ 10 ถึง 12% นะ ถึง 15% ด้วยซ้ำไปนะฮะกำไรนะการบินไทยนะแล้วพอมายุคนายประยุทธ์เนี่ยตั้งแต่ปี 57 ถึงปี 63 64 เนี่ยนะขาดทุนทุกปีฮะติดลบ 12 ถึง 15% นะฮะ อัปเดตนะปีที่ผมสำรวจปีล่าสุดปี 62 63 นะขาดทุนติดลบ 15% ตอนนี้ก็เห็นว่าทยอยขายเครื่องบินนู่นนี่นั่นนะคุณไปตรวจสอบดูว่าตอนนี้ผมที่บอกไงว่ามันไม่อยากให้ประชาชนฉลาดไง มันอยากให้โง่ไงไม่ได้ปกครองง่ายแต่ตอนนี้ประชาชนฉลาดไงเข้าอินเทอร์เน็ตเข้าอะไรแม่งกดปุ๊บรู้เลยนะอาจารย์ Google ใช่ไหมก็เก็บมาเล่าฮะ ก็ดูเองกันแล้วกันนะโตแล้วนะฮะ มัน แล้ว เจ้าสัวไทยเนี่ย รวยเอารวยเอา รวยติดอันดับโลกนะฮะผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะแบรนด์ไทยดังๆเนี่ยติดอันดับโลกงั้นแหละฮะ เอ่ยชื่อก็ได้มันเป็นสาธารณะอย่างพวกกระทิงแดงฮะเรดบูลเนี่ยแม่งรวยระดับโลกนะฮะ มีเป็นสปอนเซอร์รถแข่งฟอร์มูล่าวันเป็นสปอนเซอร์กีฬา extreme นู่นนี่นั่นแบบโอ้โหอลังการงานสร้างมหาศาลประเภทว่าอยู่เมืองนอกนี่เป็น to be number one นะกระทิงแดงนะ ผมก็ภูมิใจนะยี่ห้อคนใดก็ไม่ได้ว่าหรอกภูมิใจ อย่างไอ้คาราบาวเหมือนกันตอนนี้แม่งก็ไประดับโลกแล้วไปเป็นสปอนเซอร์ของฟุตบอลของอังกฤษนู่นนี่นั่นมีถ้วยคาราบาวครับ ก็ไม่ได้ว่าก็ชื่นชมคนไทยมึงเก่งแต่ว่า มันรวยกระจุกไง จนกระจายมึงรวยมึงก็รวยเอารวยเอารวยเอาเดี๋ยวเคยเล่าไปแล้วความเหลื่อมล้ำของ ของโลกเนี่ยประเทศไทยติดอันดับหนึ่งนะฮะความเหลื่อมล้ำนะ ไทยนะอันดับหนึ่งเลยของโลกนะฮะรองลงมาก็รัสเซียตุรกีอินเดียแต่ไทยอันดับหนึ่งเลยพุ่งพรวดเลยคือคนรวยแม่งแค่ 1% ของประเทศนอกนั้นแม่งจนหมดชิบหายหมด เล่าไปแล้วก็ใครตามผมก็ได้รู้ว่าเวลาผมเล่าอะไรเนี่ยข้อมูลมันค่อนข้างจะข้อเท็จจริงอะไม่มีเต้าข่าวไม่มีมั่วไม่ใช่ fake news นะ ก็อย่างเจ้าสัวไทยเนี่ยแม่งกินรวบ กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว แล้วรวยกระจุกอย่างที่เล่า ต่างกับเจ้าสัวของเมืองนอกเนี่ยเจ้าของอเมซอนเนี่ยนายเจฟ ชื่อเจฟนะนายเจฟเบโลสนะฮะเจ้าของอเมซอนของอเมริกาเนี่ย ปีเนี่ยเขาเพิ่งบริจาค 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐคิดเป็นเงินไทยก็ 33,000 ล้านบาท เพื่อจะมาปกป้องพื้นที่ทางบกทางทะเลปกป้องพวกสัตว์น้ำอะไร หายากสัตว์น้ำทะเลนู่นนี่นั่นนะ แล้วเขาก็ มีจุดมุ่งหมายน่ะปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพทั่วโลกเลยนะเขาให้เงินมาเนี่ยแล้วก็ มีดีลว่าจะบริจาคอีกให้มันครบ 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐในปี 2573 เนี่ยจะบริจาคเรื่อยๆให้มันครบ 10,000 ล้านเหรียญนี่เขารวยอเมซอนเนี่ยชื่นชมเขารวยแต่เขาก็ ช่วยทั่วโลกนะไม่เพื่อประเทศเขาสหรัฐประเทศเดียวนะทั่วโลกนะเรื่องทางน้ำทางบกเกี่ยวกับ ชีวภาพสัตว์อันเนี้ยแล้วตอนนี้เขา สำรวจมาว่าจะช่วยพืชพันธุ์สัตว์ที่มันหายากเนี่ยได้ถึง80ชนิดเลยนะเนี่ย แล้วเจ้าสัวไทยล่ะ ขอถามหน่อยมึงทำเหี้ยอะไร <laughs> นอกจากแม่งโอ้โห รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ ไม่ได้ว่า ก็ว่านไปเก็บมาแล้วครับสวัสดีครับ คิดดีทำดีครับออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านสระผมครับสวัสดีครับบุญรักษาคนดีครับสวัสดีครับ ไม่ดูก็เลื่อนผ่านดูก็แชร์ต่อครับ